กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยม เวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมไม่มีเหตุผลอะไร ที่จะไม่สนับสนุนพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับ คือพระราชบัญญัติ การยกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.ทั้งของคุณจรอึ้งภากรพร้อมด้วยคณะ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้า คน และฉบับของคุณณัฐวุฒิ คุณรังสิมันต์โรมทั้งสองคณะทั้งคณะท่านเนี่ยครับ ที่ว่าผมไม่มีเหตุผลจะไม่สนับสนุนนี่ไม่มีเลยครับ เพราะคำสั่งคสช.เนี่ย ตั้งแต่ยึดอำนาจ เริ่มออกฉบับหนึ่ง สอง สามเป็นคำสั่งที่จำกัดสิทธิมนุษยชนทั้งสิ้น ทำไมผมจะว่าอย่างนั้นท่านประธาน พอออกคำสั่งพวกผมนี่เป็นอดีตสสทันที แล้วต้องไปรายงานตัวต่อกองทหารในจังหวัดนั้นๆคนที่มาเชิญมาควบคุมตัวอย่าพูดเชิญเลยมันดีเกินไป ผมนี่ สิบตีสิบโท ต้องไปรายงานตัวที่กรมทหารนั้นคือผบ.จังหวัด ท่านประธาน ลูกพี่ใหญ่ผมนี่สอวิจิตรถูกขังอยู่เจ็ดวัน ในค่ายทหาร เพราะนั้นไม่มีความจำเป็นเลยที่จะไม่เห็นด้วย แต่ผมก็เศร้าใจนะหดหู่ใจวันนี้ กฎหมายทั้งสองฉบับเนี่ย ตกครับ เขาไม่เอา ทางฝั่งซีกโน้นไม่เอาครับเอาแต่พวกฝ่ายค้านเนี่ยไม่กี่คนหรอก ผมยังไม่เห็นกฎหมายประชาชน และกฎหมายของสสในสภาในสภานี่ตั้งแต่เปิดสภามาตั้งแต่เป็นสสมายุคนี้ ไม่เคยมี กฎหมาย ของประชาชนและสสผ่านสภานี่เลย ผมถือว่าใจแคบมาก ท่านประธานครับ ผมต้องขอกราบเรียนว่า ทำไมผมต้องเห็นด้วย มันชัดเจน ไม่มีส่วนใด ที่เป็นเครื่องบอกว่า คำสั่งคสช.วันนี้บอกเหลืออยู่สิบเจ็ดฉบับ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ความจริง มันเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบโดยกฎหมาย โดยหลักโดยฐานโดยเกณฑ์อยู่แล้ว ท่านประธานครับ ผมนี่เสียใจนะ คนที่ยึดอำนาจคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าทีม มานั่งเป็นหัว โดอยู่ใน บัลลังก์เนี่ย แล้วสุดท้ายมาก็มาเป็นนายก ใครแตะก็ไม่ได้ครั้งแรกนะคือมาใหม่ๆนะ ปุ๊บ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 ไปเลย ด่าขาดหมดในสภานี่ ผมจะบอกว่า เพราะความเป็นหัวหน้าคสชของท่านต้องเอาไปทิ้งไปจะมาเป็นนายกวันนี้ครบแปดปีก็จะไม่หลุดอยู่เนี่ย ผมต้องยืนยันว่าการยึดอำนาจของท่านน่ะ มันทำให้บ้านให้เมืองมันไปไม่ได้ แล้วพวกเราจะอยู่กันยังไงวันนี้ ที่ผมต้องแปลกใจอย่างมากคือ พอคำสั่งคสช แรกๆเลยการศึกษา นอกจากทำลายความเป็นมนุษย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ผมเนี่ย ทุกวันต้องมีทหารมานั่งเฝ้าที่บ้าน หลังจากยึดอำนาจมาอาทิตย์ละสามวัน บอกมาเยี่ยมมาคอย ผมเป็นอะไรผมไม่ได้ป่วย ต้องมาเยี่ยมผมทำไมเฝ้าผมทำไม อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ ท่านทำอะไรพังเพื่ออะไร ที่อย่างยิ่งเนี่ย นอกจากทำร้ายคนทั่วไปแล้วยังทำร้ายระบบเด็กระบบการศึกษาออกคำสั่งแปลกประหลาดที่สุด หยุดกระบวนการการศึกษาในภูมิภาค ยุบอะไรดึงอะไรขึ้นมาอ้างว่า กคสกคสเอาเงินจากครูนี่ผมจะอด คิดยังไม่เป็นจะมาบริหารประเทศได้ยังไง ท่านประธานครับ ที่ผมแปลกใจมากกว่านั้นน่ะ หลังจากยึดอำนาจเนี่ย ยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมือง มันมาจากไหนไม่รู้ ตำรวจก็ไม่ทำงาน มีแต่ทหารมาเต็ม คนเลยถือโอกาสเอายาบ้ามาขายเลย จนณวันนี้ ยาบ้า ห้าเม็ดร้อยอ่ะ ซึ่งสมัยยกนายกทักษิณเม็ดละห้าร้อยหาซื้อไม่ได้ท่านประธาน วันนี้ห้าเม็ดร้อย ไม่ต้องซื้อ ขี่รถมอเตอร์ไซค์สวนกันเอาไปกินก่อน มีตังค่อยมาให้ แล้ววันนี้จะเดินยังไงประเทศชาตินี่ ดูที่ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ย บ้านผมลำบากที่สุด ที่อำเภอบ้านม่วงท่าเกษมน่ะลูกฆ่าแม่ตายคนหนึ่ง ยังฆ่าแม่ตายเอาศพขึ้นมาบ้านเมื่อสองวันที่ผ่านมายังไม่รู้ว่าตายด้วยสาเหตุอะไรลูกยังบ้ายังเมาอยู่อันนี้แสดงให้เห็นว่าบ้านเมืองมันไปไม่ได้ แล้วเราจะเอาไว้ทำไมคำสั่งแบบนี้ ยกเลิกให้หมดท่านประธาน ผมต้องกราบเรียนว่า คำสั่งคสช.ตั้งแต่ยึดอำนาจมานี่ ทำให้ทหารกลุ่มหนึ่งเกิดการมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเรื่องจริงที่อยู่ในสังคมนี่ครับ เพราะ นายทหารไปคุมทุกกระบวนการ ทุกหน่วยงานที่มีเงินมีทองไม่ว่าไฟฟ้าประปา รัฐวิสาหกิจจนสนามบินเครื่องบิน การบินไทยเจ๊ง ผมจึงบอกว่าแล้วเอาไว้ทำไม ท่านสมาชิกสภาผู้แทนแห่งนี้ก็รู้อยู่แก่ใจอยู่ ทำไมไม่รับ ให้ยกเลิกเท่านั้นเองไม่ได้เสียหายอะไรเลยแค่ยกเลิกคำสั่งคสช.ท่านไม่ได้เสียหาย อาจจะผิดใจพลเอกประยุทธ์นิดหน่อย ก็ให้บ้านเมืองมันอยู่ได้ท่านประธาน แล้วเราทำไมต้องมายึดมาถือมาเอาเป็นหลักเป็นฐานเอาจนบ้านเมืองเสียหาย ผมเนี่ย เสียใจมากในคำสั่งเนี่ย ไม่เห็นด้วยทุกคำสั่งอ่ะคุณจะอ้างนู่นอ้างนี่ผมไม่สนใจ สนใจคือว่า เห็นไปเรื่องทำลายสิทธิความเป็นคนเนี่ย ผมก็รับไม่ได้แล้วท่านประธาน เพราะนั้นจึงบอกว่า ทุกคนที่ถูกกักตัวกักบริเวณถูกคุมถุงดำน่ะ ถูกต้องหมดแล้วครับ เอ่ยชื่อไม่ทันมันเป็นร้อยอ่ะ อยู่ต่างประเทศมาไม่มาตัววันนี้ก็เต็มอยู่ก็เพราะคำสั่งคสช.เนี่ยแหละครับ เรียกอยู่เฉยก็เรียกคนไปสอบไปถามไปบันทึก ยินยอมผมไม่รู้ว่ายินยอมผมจะเซ็นยินยอมเพราะอะไร ผมทำผิดอะไรผมเป็นสสแต่คุณยึดอำนาจไปแล้วก็ไม่ได้เป็นสสคุณยังให้ผมเป็นสาบานไปเซ็นอะไรอยู่ ขอบคุณมากท่านประธานครับ